เขมรโชว์อวดสะพาน วิศวะไทยกุมขมับ จากเพจเอเชียนสกายไลน์ได้โพสต์ภาพความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานในพนมเปญซึ่งได้โชว์รูปลักษณ์ที่สวยงาม มีกิจกรรมทดสอบความแข็งแกร่งของสะพานแขวนเคเบิลและเซคิโอข้ามแม่น้ำโตนเลสาบ ซึ่งเริ่มดำเนินงานการสร้างกันอยู่ เอาจริง ๆ ดูด้วยตาจากคนที่ไม่ได้เรียนวิศวะ มันก็ดูสวยดี แต่ก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรอะนะ เพราะที่ไทยก็มีเยอะแล้ว แต่เมื่อวิศวกรไทยมาเห็นสภาพสะพาน พูดได้เลยว่าอมยิ้มและกุมขมับแทน แอดเองก็ไม่ได้เรียนทางวิศวะโยธามา เห็นสะพานของเขมรแล้วก็ no comment ดูไม่ออกหรอกว่ามันมีอะไรผิดปกติ แล้วก็งงไปอีกว่าเขมรเอามาโชว์ทำไมเนี่ย มีอะไรตื่นเต้นกันเหรอ ใต้โพสต์ก็มีคนจากหลายชาติมาโพสต์กันอย่างมากมาย แต่ส่วนใหญ่ก็ไทยแหละ มีทั้งจิกกัดว่าเพิ่งมีกันเหรอ มาดูที่ไทยสิมีเป็นสิบเลยนะ คอมเมนต์สาระจากผู้เชี่ยวชาญก็มีเยอะ แอดมาอ่านคอมเมนต์แล้ว stun ไปเลย โอ้แม่เจ้า ฉันไม่รู้เรื่อง ภาษาเฉพาะของวิศวะโยธา แถมเป็นภาษาอังกฤษอีกต่างหาก แต่แต่แต่เดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะ ใครเรียนมาทางด้านนี้แล้วรู้เรื่อง มาพิมพ์คอมเมนต์สอนกันหน่อยนะคะ แอดจะยกคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาให้ฟัง ชาวไทยคนแรกก็ได้มาพิมพ์ว่า เพื่อนเราที่เป็นวิศวะ เห็นแบบแปลนสะพานแล้วถึงกับกุมขมับ <laughs> จากนั้นก็มีคนไทยมาถามใต้คอมเมนต์นี้ว่าทำไมหรอครับ ดีไซน์สะพานเขมรมันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วก็มีคนมาตอบผู้ชายคนนี้อีกที ซึ่งเขาเป็นวิศวะชาวไทย มาตอบอธิบายเป็นข้อๆอย่างลึกซึ้งว่า คือแบบนี้ครับ ประเภทของโครงสร้างสะพานข้ามแม่น้ำมันจะมีความเหมาะสมกับความกว้างของตอม่อที่ใช้ ทั้งนี้เพื่อให้คุ้มค่าและประหยัดค่าใช้จ่ายของโครงการ ข้อที่หนึ่งช่วงกว้างไม่มาก ก็ระบบคานพร้อมแผ่นพื้นธรรมดา แบบเดียวกันกับสะพานทางด่วนทั่วๆไป สะพานข้ามคลอง สะพานทางหลวง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ข้อที่สอง ถ้ากว้างเพิ่มอีกหน่อย ก็จะเป็น box girder แต่ใช้ระบบ launching ถีบสะพานจากบนบกไปกลางแม่น้ำ ตัวอย่างเช่น สะพานพระปิ่นเกล้าช่วงริม พระนั่งเกล้าเก่าช่วงริม ข้อที่สาม ถ้ากว้างเพิ่มอีกนิด ก็จะเป็น box girder แบบแยกเป็นชิ้น segmental ยกไปวางกลางแม่น้ำ แบบนี้ใช้เยอะมากในปัจจุบัน เช่น สะพานพระนั่งเกล้าใหม่ สะพานรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที ข้อที่สี่ ถ้ากว้างมากขึ้นอีกระดับ ก็จะเป็น box girder แบบหล่อในที่ตัวอย่าง เช่น สะพานรถไฟฟ้าข้ามแยกลาดพร้าว สะพานพระปิ่นเกล้าช่วงกลาง สะพานพระรามเจ็ด เป็นต้น ข้อที่ห้า ถ้ากว้างมากขึ้นถึงจะใช้แบบเคเบิล ไม่ใช่เลือกเคเบิลเพราะความสวยงาม มันแพงเกินไปครับ วิศวกรที่ดีต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้อะไรก็สร้างไป เปลืองเงินเปล่าๆครับ แล้วคนที่มาถามตอนแรกก็มาตอบว่า ขอบคุณที่อธิบายนะครับ พอดีไม่ค่อยมีความรู้เรื่องวิศวกรรมสักเท่าไหร่ จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบอีกค่ะ เขาบอกว่า คุ้มค่าไม่เอา คงมีแรงบันดาลใจจากสะพานในไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทยบอกว่า งั้นทำแบบสะพานคนเดินข้ามแยกนราธิวาสก็ได้ครับ สะพานคานพื้นธรรมดาธรรมดา แค่เอาโครงเหล็กโค้งๆไปแหมะวางข้างบน แค่นี้ก็หลอกตาว่าเป็นสะพานแพงๆได้แล้วครับ จากนั้นอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวไทยก็บอกว่า ผมว่าคงมีการตั้งงบโกงกินกันนะครับ ทำแบบธรรมดามันโกงกินได้น้อย ทำเว่อร์เวอร์เงินเข้ากระเป๋าเยอะ จากนั้นวิศวะคนแรกเขาก็ได้มาตอบว่า ผมว่าอย่าอธิบายแนวคิดให้คนเขมรเลย เก็บเอาไว้ในใจดีกว่าครับ จากนั้นนะคะก็มีวิศวะอีกคนหนึ่งเขาได้มาพิมพ์คอมเมนต์ว่า ถ้าตอม่อเยอะแบบนี้ Balance Cantilever Bridge ดีกว่าซ่อมบำรุงง่าย แต่สะพานที่มีเคเบิลต้องเอาตอม่อออกอีก ช่วงมันสั้นไป ชาวไทยอีกคนนึงก็ได้มาตอบว่า แค่เลือกใช้ระนาบเดี่ยว ก็รู้แล้วว่าน่าจะมือใหม่หรือมีอะไรแปลกๆครับ เดี๋ยวตอนดูแลรักษาจะรู้สึก ในวงการวิศวกรรม สะพานไทยรู้ซึ้งมาแล้ว ตอนสร้างสะพานพระรามเก้า ต้องให้ประสบการณ์สอนพวกเขาเองครับ แล้วก็มีชาวไทยผู้หญิงคนหนึ่งมาคอมเมนต์ว่า เราเป็นวิศวกรค่ะ เราก็มองด้วยตาเปล่า แบบไม่ต้องใช้ sense engineer เลย สะพานข้ามแม่น้ำปกติปกติค่ะ <laughs> ชาวไทยอีกคนหนึ่งก็มาตอบว่า นั่นสิครับ แล้วจะทำ cable stay เพื่อ ชาวไทยอีกคนหนึ่งก็มาตอบว่า ฮ่าฮ่าฮ่าให้ดูสวยงามไปงั้นๆค่ะ งงใช่ไหมเสาถี่ขนาดนั้นยังใช้สลิงดึงอีก และคอมเมนต์ต่อมาจากชาวไทยเขาบอกว่า ประเทศนี้มีวิศวกรโครงการไหม ดูด้วยตาเปล่า โดยไม่ต้องคำนวณก็รู้ว่าสร้างสะพานแขวนกับความกว้างแม่น้ำเท่านี้ คือสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ แต่ก็ยังว่าแหละ อยากมีเหมือนไทยอ่ะ แล้วมันก็มีการตอบโต้กันอย่างเมามันระหว่างไทยเขมรที่แอดอ่านแล้ว ตอนแรกกำลังจะโมโหเลยนะ จู่ๆไม่รู้ทำไม ดันขำแทน ชาวไทยเขมรด่ากันไปมาเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวแอดจะมาแปลให้ฟังกันค่ะ ก่อนหน้านั้นมีคนไทยมาโพสต์เป็นภาษาอังกฤษว่า สะพานนี้ช่างเป็นวิศวกรรมขั้นสูงที่น่าทึ่งในกาแล็กซี่ เหมือนนครวัด จากนั้นถัดไปหลายคอมเมนต์ก็มีชาวเขมรมาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่า เรารู้ว่าชาวไทยเกลียดกำแพง เพราะพวกเขาชอบอิฐและซีเมนต์ไอ้พวกหัวขโมย จากนั้นก็มีชาวไทยมาตอบว่า เออ แล้วตอนนี้บ้านมึงไม่ได้ใช้อิฐกับซีเมนต์สร้างบ้านหรือไงวะ เขมรคนเดิมก็มาตอบอีกว่า ก็แล้วพวกมึงมาด่ากำแพง แล้วบ้านมึงไม่มีกำแพงหรือไง ชาวไทยคนเดิมก็มาตอบว่า บ้าเรื่องอะไร นี่แกเมาอะไรปะเนี่ย อ่านแล้วแอดก็ขำ ไทยเขมรมาทะเลาะกันเรื่องอิฐซีเมนต์และกำแพงบ้าน กลับมาเรื่องสะพานและเซคิโอกันต่อค่ะ ต่อมาก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เขาได้มาพิมพ์ต่อว่า ฉันไม่เข้าใจ ฉันคิดว่าความกว้างมันไม่เกิน เจ็ดสิบ เมตร ทำไมต้องใช้ Cable Stay Bridge ความคิดเห็นของฉันมีเพียงแค่ Box Girder Bridge เท่านั้นพอแล้ว และอีกคอมเมนต์หนึ่งก็มาบอกว่า อีกหน่อยงานซ่อมสะพานข้ามคลอง ทางเข้าหมู่บ้าน งานเทพื้นยางมะตอยหน้าบ้าน ต้องมาลงด้วยไหม จะอวดหรือจะมาซ้ำเติมตัวเองว่าเพิ่งพัฒนา ตอม่อก็มีจะขึงสลิงเพื่อ วิศวกรเขานึกไม่ออกหรอ คงเป็นสะพานแรกๆของเขาให้ engineer ฝึกมือไปก่อน ถ้าจะมีตอม่ออยู่กลางน้ำขนาดนี้ ไม่ต้องใช้สลิงขึงก็ได้ครับ บ่งบอกถึง skill วิศวกรเขมรเลยครับ มีชาวเขมรที่สังเกตว่าใต้โพสต์นี้มีชาวไทยมาตอบเป็นจำนวนมาก เขาก็คิดว่าชาวไทยด่าเขมรทั้งหมด ก็มาคอมเมนต์ว่า พวกเขาดูถูกเรา เราไม่สนใจ เราพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อพัฒนาประเทศของเรา ขอบคุณเพื่อนบ้านที่ทันสมัย จากนั้นก็มีชาวเขมรอีกคนหนึ่งมาตอบว่า คุณพูดถูก เราไม่มีเวลาไปทะเลาะกับคนที่ไม่รู้จักหรอก พวกเขามักจะโกรธหรืออิจฉาเมื่อเรามีสิ่งที่คนอื่นไม่มี และเมื่อพวกเขาเห็นเราพัฒนา พวกเขาก็เศร้ามากกว่าเดิม ตายแล้วเขมรสองนายนี้พูดอย่างกับเป็นพระเอก แล้วก็ทำให้ไทยดูร้ายไปเลย ที่เอาแต่ด่าเขมร แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนไทยมาตอบเขมรสองคนนี้ว่า คนไทยไม่ได้ดูถูกประเทศคุณ จุดเด่นของสะพานแบบที่ประเทศคุณกำลังจะสร้าง คือการใช้สายเคเบิลดึงสะพาน ไม่ใช้เสาตอม่อขวางทางแม่น้ำ ซึ่งมันสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดิน วิศวกรไทยบางส่วนกำลังปรึกษาเกี่ยวกับสะพานนี้ที่นี่ มีบางอย่างที่ไม่สมเหตุสมผลเกี่ยวกับแผนการสร้างสะพานของคุณ สะพานแบบนี้ในกรุงเทพเรามีเยอะในประเทศไทย ถ้าคุณสามารถเรียนรู้จากพวกเขาได้ คุณจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าในครั้งต่อไป โอ้โห ชาวไทยคนนี้แอดขอยืนปรบมือให้เลย แอดอยากจะเล่าว่าหลังจากที่แอดดูรูปสะพานแล้ว และเห็นเขมรตื่นเต้นกันน่ะ แอดก็เลยอยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้เขมรมีสะพานแขวนหรือไม่ เลย search Google คำว่าสะพานแขวนเขมร แต่สิ่งที่เจอ คือข่าวเรื่องที่น่าตกใจ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในเทศกาลน้ำ คล้ายๆงานลอยกระทงบ้านเรานั่นแหละ จัดวันเดียวกันเลย เขมรเหยียบกันตาย สี่ร้อย ศพ บาดเจ็บกว่าอีก เจ็ดร้อย คน เพราะอยู่บนสะพาน แล้วสะพานดันแกว่ง ต่างคนต่างตกใจกลัวสะพานพัง แห่กันหาทางออกจากสะพาน เลยพากันเหยียบกันตาย ตำรวจเขมรก็โง่อีก ฉีดน้ำใส่ฝูงชนช่วงที่เกิดความชุลมุน ทำให้บางคนถูกไฟดูดตายจากไฟที่ประดับบนสะพาน และมีหลายร้อยคนกระโดดลงจากสะพานเพื่อเอาตัวรอด เหตุดังกล่าวเป็นโศกนาฏกรรมครั้งรุนแรงที่สุดของประเทศ นับตั้งแต่สิ้นสุดยุครัฐบาลเขมรแดงที่สังหารหมู่ประชาชนระหว่างปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แอดก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียครั้งนั้นด้วยนะ แต่ว่าแอดว่าบางทีสะพานที่นี่อาจเป็นเหตุผลให้เขาป้องกันสองชั้นมั้ง เอาทั้งตอม่อทั้งแขวนไปเลย มาตรฐานไม่ต้องเกินงบไม่เป็นไร ทำให้ประชาชนมั่นใจว่าจะไม่แกว่งอีกก็พอ รัฐบาลเบิกงบสองเท่า แต่เดี๋ยวประชาชนคอยมาชดใช้ตามทีหลังเอง อันนี้ความคิดแอดเองนะ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไปละค่ะ